ครับสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Just Play It นะครับ แล้วก็อยู่กับเกม Granado Espada เหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาสรุปข่าวสารอัปเดต patch ประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับ ลำดับแรกเลยครับลดวัตถุดิบในการสร้างอาวุธเรทสามสิบสี่ถึงสามสิบแปด ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับตัวละครใหม่อย่างซิลเวสเทียนะครับ ลำดับถัดมาครับที่ขาดไม่ได้คือ ดินนบ็อกกล่องสุ่มลุ้นรับตัวละครซิลเวสเทียนั่นเองนะครับ ลำดับถัดมาครับเป็น Double เอ็กซ์ พี นะครับ Stella คูณสามนะครับ Atlas คูณห้า และก็ที่ขาดไม่ได้ครับ Silvestia Episode Event นะครับ Love and Justice สามารถรับ quest โดยซื้อ Episode Score ได้ที่ เอ็น พี ซี Merchant Regina ท่านนี้ได้เลยครับที่เมืองรีบอโด ลำดับถัดมาครับเป็น Coco Event นะครับ ภารกิจเติมพลังให้เจ้าลูกเจี๊ยบตัวน้อยนะครับ สามารถรับ quest ได้ที่ผู้พันโคโค่ที่เมืองรีบอโดนั่นเองนะครับ บริเวณกองอำนวยการ และก็ลำดับถัดมาครับเป็น November Package นะครับ จำหน่ายตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สาม ธันวาคมนะครับ คร่าวๆก็จะเป็นเกี่ยวกับชุดซัมเมอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ชุดเฟสตาสามารถดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ตามนี้เลยนะครับ และก็ลำดับถัดมาครับเป็นโปรโมชั่นฟ้าผ่า เติมเงินในราคาที่กำหนดรับไอเทมฟรีไปเลย ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ รายละเอียดตามนี้เลยครับ ลำดับถัดมาครับเป็น Spending Cash ยิ่งช็อปยิ่งได้นะครับ ห้าถึงสาม ธันวาคมนะครับ เมื่อช็อปเสร็จแล้วสามารถมาแลกรับไอเทมตามเซิร์ฟเวอร์ที่ กำหนดได้เลยครับ ลำดับสุดท้ายนะครับเป็นโบนัส top up นะครับ เติมเงิน ยอดที่กำหนด และก็รับไอเทมสุดพิเศษฟรีไปเลยเหมือนเด็กเหมือนกันครับ รายละเอียดตามนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารข้อมูลให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ